ประสิทธิภาพในการกำจัดคราบต่างๆ ของผงซักฟอกแต่ละสูตรแต่ละยี่ห้อ แน่นอนว่าให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน วันนี้เราจะมาทำการพิสูจน์กันค่ะ คราบที่เราจะนำมาทดสอบในวันนี้ ได้แก่ คราบเหงื่อ คราบกาแฟ คราบลิปสติก คราบเลือด และคราบดำบนถุงเท้า ผงซักฟอกที่เรานำมาทดสอบกัน ได้แก่ ผงซักฟอกทั่วไป ผลิตภัณฑ์ที่ใช้คู่กับผงซักฟอก ผงซักฟอก สูตรผสมน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้า สูตรตากผ้าในที่ร่ม ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำแบบสำเร็จรูป 3 in 1 และตัวสุดท้าย Oxy Quick Triple Action ผงซักฟอกสูตรเข้มข้น 3 พลังซัก ต่อไปเราจะมาทำการทดลองกันเลยนะคะ ตัวที่ 1 ผงซักฟอกทั่วไป ตัวที่ 2 ผลิตภัณฑ์ใช้คู่กับผงซักฟอก ตัวที่ 3 ผงซักฟอกสูตรผสมน้ำยาปรับผ้านุ่ม ตัวที่ 4 น้ำยาซักผ้า สูตรตากผ้าในร่ม ตัวที่ 5 ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำแบบสำเร็จรูป 3 in 1 และตัวที่ 6 Oxy Quick Triple Action สูตรเข้มข้น 3 พลังซัก เรามาเริ่มกันจากคราบเหงื่อค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ 15 นาที แล้วมาดูผลลัพธ์กันค่ะ ผงซักฟอกทั่วไป ยังเหลือคราบจางๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ใช้คู่กับผงซักฟอก คราบเกือบหมดนะคะ แต่ยังเห็นรอยจางๆค่ะ ผงซักฟอกผสมน้ำยาปรับผ้านุ่ม ยังเห็นรอยจางๆอยู่นะคะ น้ำยาซักผ้าสูตรตากผ้าในร่ม ยังมีรอยจางๆเหลืออยู่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำแบบสำเร็จรูป ยังเหลือรอยจางๆนะคะ Oxy Quick Triple Action คราบออกหมดจดเลยค่ะ สะอาดเลย ต่อไปคราบกาแฟ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ 15 นาที แล้วมาดูผลลัพธ์กันค่ะ ผงซักฟอกทั่วไปยังเหลือคราบอยู่นะคะ ผลิตภัณฑ์ใช้คู่กับผงซักฟอก คราบออกเพียงเล็กน้อยค่ะ ผงซักฟอกผสมน้ำยาปรับผ้านุ่ม คราบออกเยอะเลยนะคะ แต่ยังหลงเหลืออยู่บ้างค่ะ น้ำยาซักผ้าสูตรตากผ้าในร่ม คราบออกหมดเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำแบบสำเร็จรูป คราบออกเกือบหมดเลยนะคะ และสุดท้าย Oxy Quick Triple Action ไม่หลงเหลือคราบอยู่บนผ้าเลยค่ะ ต่อไปคราบลิปสติก เดี๋ยวเราจะรอกันอีก 15 นาที แล้วมาดูผลลัพธ์กันค่ะ ผงซักฟอกทั่วไปยังเหลือรอยให้เห็นอยู่นะคะ ผลิตภัณฑ์ใช้คู่กับผงซักฟอกยังเหลือรอยจางๆนะคะ ผงซักฟอกผสมน้ำยาปรับผ้านุ่ม รอยออกไปเพียงนิดเดียวเองนะคะ น้ำยาซักผ้าสูตรตากผ้าในร่มยังเหลือรอยให้เห็นจางๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำแบบสำเร็จรูป รอยออกไปเพียงเล็กน้อยค่ะ และสุดท้าย Oxy Quick Triple Action สะอาดหมดจดไม่เหลือรอยให้เห็นเลยค่ะ คราบต่อไป คราบเลือดค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ 15 นาที แล้วมาดูผลลัพธ์กันค่ะ ผงซักฟอกทั่วไปยังเหลือรอยจางๆอยู่นะคะ ผลิตภัณฑ์ใช้คู่กับผงซักฟอกออกเกือบหมดแต่ยังเห็นรอยอยู่ค่ะ ผงซักฟอกผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มออกเกือบหมดเลยนะคะ แต่ยังเห็นรอยจางๆค่ะ น้ำยาซักผ้าสูตรตากผ้าในร่ม รอยหายหมดเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำแบบสำเร็จรูป รอยออกเกือบหมดนะคะ แต่ยังเหลือรอยอยู่เล็กน้อยค่ะ และสุดท้าย Oxy Quick Triple Action ไม่เหลือรอยหลงเหลืออยู่เลยค่ะ ต่อไปคราบดำบนถุงเท้า เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ 15 นาที แล้วมาดูผลลัพธ์กัน ผงซักฟอกทั่วไปยังเหลือรอยดำให้เห็นอยู่นะคะ ผลิตภัณฑ์ใช้คู่กับผงซักฟอก รอยหายเกือบหมดแต่ยังเหลือจางๆอยู่นะคะ ผงซักฟอกผสมน้ำยาปรับผ้านุ่ม ยังเหลือรอยเห็นจางๆค่ะ น้ำยาซักผ้าสูตรตากผ้าในร่ม รอยหายเกือบหมดนะคะ แต่ยังเห็นจางๆอยู่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำแบบสำเร็จรูป ยังเหลือรอยดำให้เห็นอยู่นะคะ และสุดท้าย Oxy Quick Triple Action ไม่หลงเหลือรอยดำอยู่เลยค่ะ สะอาดหมดจด สรุปผลการทดลองตามนี้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่า Oxy Quick Triple Action ไม่เหลือคราบตกค้างเลยค่ะ นอกจากนี้ทางทีมงานของเรายังนำ Oxy Quick Triple Action ทดสอบกับคราบชนิดอื่น ๆ ผลปรากฏว่าออกมาใกล้เคียงกัน ที่ผลออกมาใกล้เคียงกันอาจจะเป็นเพราะ 3 พลังซักที่อยู่ใน Oxy Quick Triple Action
สำหรับใครที่สนใจ Oxy Quick Triple Action ผงซักฟอกสูตรเข้มข้น สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่นักธุรกิจ Success More ทั่วประเทศ